เรียนอาจารย์ประจำวิชาและขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนค่ะ รวมทั้งผู้ที่สนใจสำหรับวิดีโอนี้นะคะ วิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อศึกษาเกี่ยวกับบทปฏิบัติการที่ 1 เรื่องการใช้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ซึ่งมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพวารีคำนวณค่ะ
ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์กฎคำค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแสงเดือนฉายปัญญาโรจน์ค่ะ
ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับการใช้กล้องจุลทรรศน์โดยตรงค่ะ โดยเราจะศึกษาทั้งประเภทของกล้องจุลทรรศน์ส่วนประกอบต่างๆนะคะ วิธีการใช้รวมทั้งวิธีการเก็บ วิธีการรักษาหรือแม้กระทั่งการยกค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่มต้นรู้จักเกี่ยวกับประเภทของกล้องจุลทรรศน์ประเภทต่างๆ รวมถึงประเภทต่างๆ นั้นมีวิธีการใช้หรือว่าใช้ในห้อง ปฏิบัติการใดๆกันก่อนเลยค่ะ
สำหรับประเภทของกล้องจุลทรรศน์นะคะ เราจะแบ่งได้ออกเป็น 5 ประเภทดังนี้นะคะ 1. Light Microscope หรือ Bright Microscope นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้กันโดยทั่วไป โดยการใช้ส่องดูจุลินทรีย์นะคะ ประเภทที่ 2 Dark Field Microscope นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ได้นำ Dark Field Condenser มาประยุกต์ใช้กับกล้อง Light Field และใช้เลนส์ที่มีค่า NA ต่ำนะคะ จึงทำให้เรามองเห็นพื้นผ้าเป็นสีดำนะคะ ประเภทที่ 3 นะคะ Fluorescence Microscope นะคะ เป็นกล้องที่ใช้กันอย่างกว้างขวางในห้องปฏิบัติการในโรงพยาบาลนะคะ มีแสงอุลตราไวโอเลตเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ใช้ในการศึกษาตัวอย่างที่มีการย้อมสีฟลูออเรสเซนต์ซึ่งช่วยทำให้การจำแนกจุลินทรีย์ทำได้เร็วขึ้นนะคะ ประเภทที่ 4 นะคะ Phase Contrast Microscope นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ช่วยให้เรามองเห็นรายละเอียดของตัวอย่างได้ชัดเจนนะคะ นิยมใช้กับจุลินทรีย์ที่เรายังไม่ได้ย้อมสีนะคะ และประเภทสุดท้ายประเภทที่ 5 นะคะ กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนหรือ electron microscope นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนแทนความสว่างนะคะทำให้กล้องมีกำลังขยายสูงมาก จนมองเห็นวัตถุที่มีขนาดเล็กได้นะคะ
ค่ะสำหรับส่วนประกอบต่างๆของกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงที่เราใช้ในห้องปฏิบัติการต่างๆนะคะ มีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ค่ะเลนส์ใกล้ตา Ocular หรือ Eyepiece นะคะ ทำหน้าที่ในการขยายภาพที่ได้จากเลนส์ใกล้วัตถุค่ะ มีกำลังขยาย 5 เท่า 10 เท่า และ 15 เท่าค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ Thumb Heel ค่ะ Thumb Heel เป็นส่วนที่ติดกับเลนส์ใกล้ตาค่ะทำหน้าที่ในการขยับเลื่อนเพื่อปรับระยะภาพหรือระยะสายตาของเราให้ตรงนะคะ ส่วนที่ 3 นะคะ เลนส์ใกล้วัตถุค่ะ Objective Lens นะคะ เป็นส่วนที่ติดกับ Revolving Eyepiece นะคะ เป็นส่วนที่ใช้สำหรับขยายภาพในขั้นแรกค่ะ ส่วนนี้นะคะสามารถขยับเพื่อปรับเลนส์ได้ค่ะ ซึ่งมีกำลังขยายของเลนส์ที่ 4 เท่า 10 เท่า 40 เท่า และ 100 เท่าค่ะสำหรับกำลังขยายของเลนส์ที่ 100 เท่านะคะ จะต้องใช้ Oil Immersion Objective Lens หรือน้ำมัน Oil Immersion ค่ะ เนื่องจากว่ากำลังขยาย 100 เท่าเนี่ยมีกำลังขยายที่สูงมากนะคะ แล้วก็มีปลายเลนส์ที่แหลมค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องใช้น้ำมัน Oil Immersion เนี่ยในการป้องกันการกระจายของแสงค่ะ ค่ะสำหรับส่วนต่อไปนะคะเป็น stage ค่ะ stage เป็นแท่งสำหรับวางสไลด์นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะจะมีรูตรงกลางสำหรับแสงส่องผ่านค่ะ แล้วก็จะมีสปริงคลิปสำหรับ ไว้หนีบสไลด์และแผ่น cover ที่เราจะใช้สอบค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ Iris Diaphragm ค่ะ เป็นส่วนที่ใช้สำหรับปรับปริมาณแสงที่ผ่านเข้าออกนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของคอนเดนเซอร์ค่ะ คอนเดนเซอร์มี หน้าที่ในการควบคุมปริมาณแสงที่ผ่านเข้าออกหรือแสงที่เราใช้ในการส่องผ่านตัวเซลล์หรือตัวสไลด์ค่ะ ต่อไปนะคะ base ค่ะ base เป็นฐานของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ล่างสุดนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่รองรับส่วนต่างๆของกล้องเลยค่ะ ต่อไปนะคะ arm ค่ะ arm หรือแขนนะคะ arm ก็คือส่วนตรงนี้ค่ะ ค่ะ arm ก็คือส่วนตรงนี้นะคะ arm หรือแขนนั้นทำหน้าที่ในการเวลาเรายกหรือทำหน้าที่ในการย้ายกล้องจุลทรรศน์ไปตรงส่วนต่างๆ หรือว่าเคลื่อนย้ายไปตรงส่วนต่างๆอะค่ะ เวลาเราจะยกเราก็ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับตรงส่วนนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายรองตรง base ค่ะ ต่อไปนะคะ Tilting Adjustment ค่ะ คือส่วนที่ใช้สำหรับเลื่อนกล้องและเลื่อนแผ่นสไลด์ค่ะทำหน้าที่ปรับระยะโฟกัสค่ะ โดยจะมี 2 ส่วนคือ Coarse Adjustment ค่ะ คือปุ่มปรับภาพหยาบค่ะ คือปุ่มที่มีขนาดใหญ่นะคะ เวลาเราใช้กล้องจุลทรรศน์นั้นเราก็จะปรับปุ่มปรับภาพหยาบก่อนค่ะ ก่อนปรับปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ ปุ่มปรับภาพละเอียดก็คือปุ่มนี้ค่ะ หรือ Fine Adjustment นะคะ ปุ่มปรับภาพหยาบใช้สำหรับปรับภาพให้ มีความคมชัดค่ะ ภาพละเอียดก็คือให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบต่างๆของกล้องก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้เราก็นำเสนอต่อไปค่ะ ค่ะข้อควรปฏิบัติในการใช้กล้องจุลทรรศน์นะคะ ก่อนการใช้กล้องจุลทรรศน์ทุกครั้งนะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดและแห้งค่ะ เมื่อล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เช็ดด้วยผ้าให้สะอาดค่ะ ต่อไปจะสาธิตวิธีการเคลื่อนย้ายกล้องค่ะ วิธีการเคลื่อนย้ายกล้องที่ถูกวิธีนะคะ ให้ใช้มือข้างที่ถนัดจับส่วนอาร์มหรือแขนของกล้องค่ะ ส่วนอีกมือนึงนะคะ รองรับกล้องส่วนฐานหรือเบสให้กล้องตั้งในแนวดิ่งนะคะ หรือฐานกล้องขนานกับพื้นค่ะ ไม่ให้กล้องเอียงค่ะ ให้วางกล้องให้ตรง ห้ามกล้องเอียง และวางกล้องบนโต๊ะที่มั่นคงแข็งแรงค่ะ ค่ะวิธีการ เรามาศึกษาวิธีการใช้กล้องอย่างถูกวิธีกันค่ะ กล้องอย่างถูกวิธีและตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องหมุนกล้องเข้าหาตัวเราก่อนค่ะ โดยการจับอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วหมุนกล้องให้ตรงกับตัวค่ะ วางกล้องให้มั่นคงนะคะ หลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กค่ะ เปิดสวิตช์และหรี่ไฟค่ะ โดยค่อยเปิดไฟตามระดับสายตาหรือความเหมาะสมของแสงไฟค่ะ ก่อนที่จะทำการส่องกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะต้องมีการเตรียมแผ่นสไลด์ก่อนค่ะ ก่อนที่จะมีการศึกษาสิ่งมีชีวิตหรือการใช้กล้องจุลทรรศน์ที่ถูกวิธีนะคะ เราต้องมีการ เตรียมสไลด์สำหรับส่องก่อนค่ะ โดยเซลล์ที่นำมาส่องนะคะ คือเซลล์ยีสต์ค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่การหยดเซลล์ยีสต์1หยดลงบนแผ่นสไลด์ค่ะ หยดให้อยู่ตรงกลางแผ่นนะคะ ไม่ล้นหรือหยดมากจนเกินไปค่ะ แล้วปิดด้วยแผ่น cover นะคะ ระวังอย่าให้มีฟองอากาศค่ะ แผ่น cover และแผ่นสไลด์ที่นำมาส่องควรมีความสะอาดค่ะ ค่ะเมื่อเตรียมแผ่นสไลด์เสร็จแล้ว จึงนำแผ่นสไลด์มาวางบน stage หรือตรงส่วนที่วางแผ่นสไลด์นะคะ เริ่มตั้งแต่การ จับตรงสปริงคลิปออกค่ะ แล้วก็หนีบแผ่นสไลด์ให้ตรงส่วนของแท่นวางสไลด์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ที่ส่องกล้องควรนั่งตรงกับกล้องนะคะ ระดับของเก้าอี้และระดับของกล้อง หรือระดับของตัวเราควรอยู่ในระดับสายตาของเลนส์ใกล้ตาค่ะ เมื่อ thumb heel ห่างหรือว่าอยู่ในระยะที่เหมาะสมก็ควรปรับ thumb heel ให้ตรงในระยะสายตาของตัวเองค่ะ เริ่มตั้งแต่ปรับแสงไฟนะคะ กำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุควรอยู่ที่ระดับต่ำสุดคือ 4 เท่าค่ะ หลังจากนั้นปรับปุ่มปรับภาพหยาบนะคะ เลื่อน stage ขึ้นมาจนอยู่ในระยะที่เห็นเซลล์ยีสต์ชัดเจนค่ะ เมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้วนะคะ ให้ปรับปุ่มปรับภาพละเอียดค่ะ เวลาส่องกล้องนะคะ ผู้ใช้กล้องควรมองด้วยสองตานะคะ หากมองด้วยตาเดียวก็จะเห็นไม่ชัดเจนหรือทำให้ปวดตาได้ค่ะ เมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ลองเปลี่ยนกำลังขยายของเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ อยู่ที่ 10 เท่าหรือ 10x ค่ะ หลังจากส่องภาพชัดเจนที่กำลังขยาย 4x แล้วนะคะ ก็ลองเปลี่ยนกำลังขยายเป็น 10x ค่ะ โดยหมุนตรงส่วนของ revolving nosepiece นะคะ อยู่ที่กำลังขยาย 10x ค่ะ ปรับเฉพาะปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ เมื่อเห็นภาพชัดเจนแล้ว ก็ลองบันทึกภาพหลังจากนั้นก็เปลี่ยนกำลังขยายค่ะ กำลังขยาย 40x ค่ะ หมุนปรับเฉพาะปุ่มปรับภาพละเอียดเช่นกันค่ะ หากเราปรับปุ่มปรับภาพหยาบนะคะ ก็จะทำให้ภาพ ไม่ชัดเจนแล้วก็ต้องเริ่มตั้งแต่กำลังขยาย 4x ใหม่ค่ะ ค่ะ เมื่อภาพชัดเจนแล้วก็บันทึกภาพและบันทึกผลของการสังเกตค่ะ การบันทึกภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการเก็บกล้องค่ะ เริ่มตั้งแต่ เลื่อนแท่นสไลด์หรือแท่น stage ลงค่ะ โดยปรับตรงปุ่มปรับภาพหยาบค่ะ เสร็จแล้วให้หมุนปรับเลนส์ใกล้วัตถุให้อยู่ที่กำลังขยายต่ำสุดนั่นคือกำลังขยาย 4x ค่ะ หรี่แสงนะคะ หรือปิดไฟแล้วปิดสวิตช์ค่ะ แล้วนำแผ่นสไลด์ออกค่ะ สุดท้ายนะคะ เก็บปลั๊กและถอดปลั๊กให้เรียบร้อยค่ะ ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็เคลื่อนย้ายกล้องไปเก็บใน ตู้หรือเก็บในที่ไม่มีความชื้นค่ะ โดยการยกอย่างถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจจะศึกษาเกี่ยวกับส่วนประกอบและประเภทของกล้องจุลทรรศน์นะคะ ขอบคุณค่ะ